น้ำโขงที่บ้านนาด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม บ่าย 3 โมงกว่าๆ ครับ วันที่ 16 กันยายน 2567 พี่น้องครับ น้ำโขงจุดนี้ไหลขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ไหลเข้าท่วมพื้นที่ต่ำแถบริมโขงบ่อนนี้พี่น้อง สวนเกษตรแล้วก็ทางขึ้นไปหมู่บ้านคนกะน้ำท่วมพี่น้อง ตามเสาไฟฟ้านะครับ สวนผักสวนเกษตรบ่อนนี้น้ำท่วมหมดเลยครับพี่น้อง สวนกล้วย สวนมะพร้าว สวนหมากหุ่ง สวนหน่อไม้กิมซุงครับ น้ำท่วมหมดเลยบ่อนนี้ครับพี่น้อง จุดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณ 30 กิโลเมตร ทางฝั่งลาวมีฝนตกครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นสูงเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แล้วก็น้ำไหลแฮงขนาดเลย กลางน้ำโขงนี่ขอนไม้หลายขนาดครับพี่น้อง ช่วงนี้ชาวบ้านงดหาปลา เพราะว่าไหลมองนี่ได้แต่ขอนไม้ช่วงนี้พี่น้อง น้ำหลากน้ำมากครับ มวลน้ำก็ไหลมาเรื่อยๆ ครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดของวันที่ 16 กันยายน 2567 ครับ ริมโขงรอยต่อระหว่างตำบลดงขวางกับตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับ น้ำขุ่นเป็นสีแดงเลยครับพี่น้อง พิลึกว่าน้ำเป็นนี่พี่น้อง ถ้ามันจะค่อยลงไปบ่อนที่มันต่ำ น้ำก็ไหลเข้ามาท่วมครับ ส่วนเฮือนคนหมู่บ้านคนแถบนี้ก็ยังปกติพี่น้อง เพราะว่าหมู่บ้านแถบนี้อยู่ในพื้นที่สูงครับ มันจะท่วมเฉพาะพื้นที่แถวริมโขงถนนเส้นนี้พี่น้อง มันเป็นถนนต่ำอะนะครับ บ่รู้ว่าเมื่อคืนนี้น้ำโขงจะขึ้นอีกหรือบ่พี่น้อง ตอนนี้ฝนนี่กำลังจะข้ามฟากมาที่ฝั่งไทยพี่น้อง ย่างลงไปบ่อนนี้พี่น้อง ลิบหัวแล้วนี่ มันเป็นบันไดย่างลงไปตะพังน้ำโขงนะครับ